สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านและขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันใหม่ ที่เราได้เริ่มต้น โดยพระวจนะของพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้า ที่เป็นกำลังใจในชีวิตของเราอยู่เสมอ พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อที่32ถึง45ขณะที่กำลังเดินทางขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มนั้น พระเยซูเสด็จนำหน้าพวกเขา พวกสาวกก็พากันประหลาดใจ และคนที่เดินตามมาก็หวาดกลัว พระองค์จึงทรงพาสาวก12คนแยกออกมาอีก แล้วตรัสให้พวกเขา ทราบถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์นั้นว่า นี่แน่ พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และบุตรมนุษย์จะทรงถูกมอบไว้ให้กับหัวหน้าปุโรหิต และพวกธรรมาจารย์ และเขาเหล่านั้นจะลงโทษท่านถึงตาย และจะมอบท่านไว้กับบรรดาคนต่างชาติ คนต่างชาติเหล่านั้นจะเยาะเย้ยท่าน ถ่มน้ำลายรดท่าน จะเฆี่ยนตีท่าน และจะฆ่าท่าน และหลังจากนั้น3 วัน แล้วพระองค์จะทรงเป็นขึ้นมาใหม่ ยากอบกับยอนบุตรของเซเบดี เข้ามาทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ ข้าพระองค์ทั้งสอง อยากจะขอให้พระองค์ทำตามคำทูลขอของข้าพระองค์ พระองค์จึงตรัสเขาทั้งสองว่า ท่านทั้งสองอยากจะให้เราทำอะไรให้พวกท่าน พวกเขาจึงทูลตอบว่า เมื่อพระองค์จะทรงรับเกียรตินั้น ขอให้พวกข้าพระองค์ นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์คนหนึ่ง เบื้องซ้ายคนหนึ่ง พระเยซูจึง ตรัสกับเขาทั้งสองว่า พวกท่านไม่เข้าใจสิ่งที่พวกท่านขอ ถ้วยที่เราดื่มนั้นพวกท่านดื่มได้หรือ และบัพติศมาที่เรารับนั้น พวกท่าน จะรับได้หรือ เขาทั้งสองทูลตอบว่า พวกข้าพระองค์ทำได้ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า ถ้วยที่เราดื่มนั้น พวกท่านจะดื่ม และบัพติศมาที่เราจะรับนั้น พวกท่านจะรับก็จริง แต่การที่ จะให้นั่งขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้น ไม่ใช่เราเป็นผู้จัก แต่ให้กับใครก็จะให้แก่คนนั้น เมื่อสาวก10คนได้ยินเรื่องนี้ ก็มีความขุ่นเคืองใจกับยากอบ และยอห์น พระเยซูจึงทรงเรียกเขาทั้งสองมาตรัสว่า ท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่า คนที่นับว่าเป็นผู้ครอบครองของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้านาย อยู่เหนือเขาทั้งหลาย และพวกที่เป็นใหญ่ ก็ใช้อำนาจบังคับพวกเขา ในพวกท่านจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่ถ้ามีใครต้องการจะเป็นใหญ่ท่ามกลางท่าน คนนั้นจะต้อง เป็นผู้ปฏิบัติของท่านทั้งหลาย และถ้าใครต้องการเป็นนาย คนนั้นจะต้องเป็นทาสของคนทั้งหลาย เพราะว่า บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติ แต่มาเพื่อจะปฏิบัติคนอื่น และให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก หัวเรื่องที่ข้าพเจ้าอยากจะใช้ในพระธรรม ตอนที่เราอ่านไปนะครับเรื่อง เข้าใจถูกเกิดสันติสุข ในข้อที่32ครับพี่น้อง พระเยซูและพวกสาวกก็ได้เดินทางต่อโดยที่จากหุบเขาจอร์แดนนะครับเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม นี่เป็นครั้งแรกที่ระบุจุดหมายปลายทาง การเดินทางของพระเยซู และพระเยซูทรงเดินหน้า พวกสาวกและคนที่เดินตามพระองค์นะครับตามธรรมเนียมของรับบีด้วยในสมัยนั้น รายละเอียดเช่นนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของมาระโก นี่แสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นผู้นำคนของพระองค์ ไม่ว่าพระองค์นะครับจะทรงนำพวกเขาไปสู่การทนทุกข์หรือว่าการสู่ชัยชนะก็ตามพระองค์ทรงเดินหน้าและทรงพร้อมที่จะเป็นผู้นำของพวกเขา ในขณะนี้นะครับความมุ่งมั่นที่ไม่ลดละของพระองค์ที่จะเผชิญกับอันตรายในภายหน้าทำให้คนที่ติดตามและพวกสาวกก็ประหลาดใจทั้งหวาดกลัวด้วย พระเยซูทรงเรียกสาวก12คนออกมาและอยู่รอบๆพระองค์ แล้วพระองค์ก็ทรงเปิดเผยนะครับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ ให้พวกเขาทราบคำพยากรณ์ครั้งที่3นี้ เป็นคำพยากรณ์ที่ชัดเจนและ เข้าใจได้มากที่สุดเท่าที่มาระโกได้บันทึกไว้ เนื่องจากว่าพระเยซูทรงเข้าใจ ภาพพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมอย่างดีว่าคนในสมัยนั้นนะครับมักจะให้ผู้นำทางศาสนาเป็นผู้นำทางการเมืองด้วยพระองค์จึงทรงเปิดเผยอย่างแท้จริงว่าพระองค์ทรงเป็นผู้นำทางศาสนาและผู้นำของผู้คนที่เชื่อในพระองค์อย่างเปิดเผย ในข้อที่33และข้อที่34บอกว่า นี่แน่พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มและบุตรมนุษย์จะถูกมอบไว้ให้กับหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ และเขาเหล่านั้นจะทรงลงโทษถึงตายและจะมอบท่านไว้กับมือ ของคนต่างชาติ คนต่างชาติ เหล่านั้นจะเยาะเย้ยท่านถมน้ำลายรดท่านจะเฆี่ยนตีท่าน และจะฆ่าท่าน และหลังจาก3วันแล้วพระเยซูจะทรงเป็นขึ้นมาใหม่ พระเยซูนะครับได้ใช้คำกริยาในรูปอนาคต ซึ่งเล็งให้เห็นถึงความแน่นอนที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ คือบุตรมนุษย์จะถูกมอบไว้กับพวกผู้นำทางศาสนายิว พวกเขานะครับจะตัดสิน ประหารชีวิตพระองค์ และจะทรงมอบพระเยซูไว้ในมือของคนต่างชาติ หรือว่าคนโรมัน เพราะว่าในสมัยนั้นนะครับ สภายิวไม่สามารถที่จะตัดสินข้อ ผิดพลาด ทางศาสนาที่พระเยซูกระทำได้ เพราะว่าไม่มีสิทธิ ที่จะกระทำเหล่านั้นนะครับ ก่อนที่พระเยซูจะสิ้นพระชนม์นะครับ พวกโรมันหรือว่าคนต่างชาติก็จะเยาะเย้ยทั้งถมน้ำลายลดทั้ง การเป็นขึ้นจากความตายเป็นการให้ความหวังในอนาคต นั่นก็คือสันติสุข ของมนุษย์เราทุกคนนะครับ พวกสาวกก็ประหลาดใจและคนที่เดินติดตามพระองค์ก็หวาดกลัว กับการเผชิญหน้ากับความตาย ความขัดแย้ง การถูกทนทุกข์ทรมานของพระเยซูนะครับ อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่เข้าใจกับสิ่งที่พระเยซูทรงทำนั้นว่าหมายความว่าอะไร พี่น้องครับ หากว่าเรากำลังที่จะ หวาดกลัว หรือว่ามีความกังวลอยู่ในชีวิตของเรากับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง กับเป้าหมายที่เรา วางไว้ เราอาจจะคิดว่ามันล้มเหลว เราอาจจะคิดว่ามันต้องผิดพลาด แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องกังวลเลย หากว่าพวกสาวกและคนที่ติดตามมาเข้าใจในพระประสงค์ คำพยากรณ์ของพระเยซูในที่นี้นะครับ อย่างถูกต้องพวกเขาก็สามารถเกิดสันติสุขได้ แม้ว่าต้องทนทุกข์ทรมานก็ตาม หากว่าเราเข้าใจในระบบชีวิตและการวางแผนในชีวิตของเราให้ดี และรวมทั้งที่เราเตรียมตัวอย่างดี เราไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดความทุกข์ใจในก่อนที่จะมาถึง เราสามารถมีสันติสุขและมีความมั่นคงอยู่ในชีวิตของเราตั้งแต่ที่เราเอง ยังไม่เจอกับสิ่งเหล่านั้น ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เราเองจะมีหัวใจและมีวิธีคิดที่ถูกต้องเหมือนอย่างที่พระเยซูทรงให้พยากรณ์ เพื่อที่พวกเขานะครับจะได้รับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น และเป็นการเตรียมใจด้วยเช่นกัน ต่อมานะครับอย่างไรก็ตาม สาวกก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่พระเยซูพูด ในข้อที่ 35 ถึงข้อที่ 37 นะครับ ยากอบและยอห์นก็เข้ามาหาพระเยซู และเป็นการพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะครับ เรียกพระองค์ว่าพระอาจารย์ พวกเขานะครับทำอะไรก็คือพวกเขาได้ขอตำแหน่งที่สูงสุด และเป็นสิทธิอำนาจในพระเมสสิยา ที่เต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้า ซึ่งพวกเขาคิดว่าพระเยซูนะครับจะมาก่อตั้งอาณาจักรของพระองค์อย่างเปิดเผยอยู่ในโลก พวกเขา คนหนึ่งทูลขอว่า จะนั่งข้างขวาเป็นตำแหน่งที่สูงสุดนะครับ และคนหนึ่งขอนั่งข้างซ้ายเป็นตำแหน่งที่สูงรองลงมา ในพระธรรมมัทธิว นะครับได้อธิบายเพิ่มเติมว่าคนที่มาขอ ในตำแหน่งเหล่านั้นเป็นแม่ของพวกเขานะครับ ซึ่งเป็นการพูดแทนด้วยแม่ของพวกเขาชื่อซาโลเมนะครับคนเป็นน้องสาวของมารดาของพระเยซูหรือว่าแม่ของพระเยซู ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับยากอบและยอน ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเยซูด้วย บางทีพวกเขาอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ทางสายเลือด ก็เลยคิดว่านะครับอาจจะช่วยพวกเขาได้ตามสิ่งที่เขาต้องการได้ พี่น้องครับการขอเป็นสิ่งที่ดีแต่เมื่อเราขอผิด สิ่งที่เราขอนั้นก็ล้มเหลวได้ ขอพระเจ้าที่จะทรงให้ เรานะครับที่จะมีการขอการอธิษฐานที่จะถูกต้องในท่าทีที่ถ่อมตัวมากขึ้น ต่อมานะครับในข้อที่38และ39บอกว่าพระเยซูจึงตรัสกับเขาทั้งสองว่า พวกท่านไม่เข้าใจกับสิ่งที่พวกท่านขอถ้วยที่เราดื่มนั้นพวกท่านดื่มได้หรือและบัพติศมาที่เรารับนั้นพวกท่านรับได้หรือ เขาทั้งสองทูลตอบว่าพวกข้าพระองค์ทำได้พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่าถ้วยที่เราดื่มนั้นพวกท่านจะดื่มและบัพติศมาที่เรารับนั้นพวกท่านจะรับก็จริง พระเยซูบอกกับพวกเขา ซึ่งพวกเขานะครับไม่เข้าใจกับสิ่งที่พวกเขากำลังขออยู่ว่าเป็นการขออะไร การขอตำแหน่งที่สูงเป็นการขอมีส่วนร่วมกับการทนทุกข์ด้วย ซึ่งทั้งสองนะครับเป็นสิ่งที่คู่กัน คำถามของพระเยซูนะครับทำให้เป็นการตอบสนองในแง่ลบก็ได้ เพราะว่าการทนทุกข์และความตายนะครับอยู่เบื้องหน้าของพระองค์ ถ้วยในที่นี้นะครับเป็นคำเปรียบของคนยิวในสมัยนั้นหมายถึง ความชื่นชมยินดี และการพิพากษามาจากพระเจ้าต่อบาปของมนุษย์ คือหมายความว่าพระเยซูนะครับตรัสถึงภาพโดยหมายถึงตัวของพระองค์เองที่จะต้องรับการพิพากษาบาปแทนคนบาปของมนุษย์และจะดื่มถ้วยนั้นอย่างสมัครใจ พี่น้องครับ คนตาบอด ไม่สามารถจูงมือบนถนนด้วยกันได้ คนบาปไม่สามารถไถ่บาปให้กันได้มีเพียงแต่คนที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่สามารถไถ่บาปแทนกันได้ มีเพียงพระเยซูเท่านั้นครับ ในที่นี้ที่เราสามารถเข้าใจได้ที่จะไถ่บาปกับ สิ่งที่ปนเปื้อนอยู่ในชีวิตของเรา ภาพของการรับบัพติศมานะครับหมายถึงความคิดที่คล้ายคลึงกันการอยู่ใต้น้ำเป็น ภาพพระคัมภีร์เดิมได้เรียนให้เห็นถึงชีวิตที่ท่วมท้นไปด้วยหายนะ หายนะที่พระเยซูกำลังจะเผชิญคือการรับโทษที่พระเจ้าพิพากษาต่อบาปของมนุษย์ นี่รวมถึงการทนทุกข์อย่างท่วมท้นจนถึงความตาย พระองค์กำลังจะรับบัพติศมาจากพระเจ้า ผู้กำหนดการทนทุกข์ของพระองค์ ซึ่งเป็นการกำหนดแผนการการเข้าสู่ความตายของพระเยซูไว้นั่นเอง ยากอบและยอห์นครับอาจจะคิดว่า พระเยซูตรัสเกี่ยวกับการต่อสู้ของพระเมสสิยาพวกเขาก็เลยตอบอย่างมั่นใจว่า ได้เจ้าค่ะ พวกเขาตอบอย่างเต็มใจพวกเขา เข้าใจในการ ต่อสู้แต่ขณะเดียวกันครับก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่เข้าใจกับสิ่งที่พระเยซูกำลังพูดกับพวกเขา ดังนั้นนะครับพระเยซูจึงตรัส ถึงถ้วยและการรับบัพติศมา ในความหมายใหม่ ซึ่งเล็งให้เห็นถึงพวกเขานะครับ หลังจากที่พระเยซูทนทุกข์ทรมานและทรงตายแล้วพวกเขาก็ต้องทนทุกข์ด้วย กระทั่งถึงความตาย แต่ไม่ได้มีความหมาย ถึงการไถ่บาป ซึ่งหมายความว่าการกระทำและการประกาศเองก็ตามการรับใช้ของพวกเขาไม่สามารถที่จะนำให้คนนะครับ ได้รับการไถ่บาปแต่การได้รับการไถ่บาปนั้นมีเพียงแค่พระเยซูเท่านั้น เราสามารถดูในการที่ยอห์นนะครับ และยากอบเองสิ้นพระชนม์อย่างไร ยอห์นเป็นคนแรกในอัครสาวกของพระเยซูนะครับที่พลีชีพเพื่อความเชื่อ ต่อมานะครับส่วนของยอห์น ได้ทนทุกข์และถูกข่มเหง ทั้งอพยพเป็นอัครทูตคนสุดท้ายนะครับที่สิ้นชีวิต เราสามารถดูในวิวรณ์บทที่1ข้อที่9หรือยอห์นบทที่21ข้อที่20ถึง23ได้ ส่วนต่อมานะครับในข้อที่40พระเยซูได้ ปฏิเสธคำขอตำแหน่งอันมีเกียรติของพวกเขานะครับ ตำแหน่งอันมีเกียรติเช่นนั้น ไม่ได้มาจากพระองค์ที่จะให้แต่พระเยซูได้อธิบายให้กับพวกเขาอย่างมั่นใจว่ามีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่จะประทานตำแหน่งอันมีเกียรติเหล่านั้นให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงตั้งไว้ นั่นคือพระเยซู ในข้อที่41ถึงข้อที่44นะครับอยากให้เราดูด้วยกันในข้อที่41ก่อนนะครับว่าเมื่อสาวก10คนได้ยิน ก็มีความขุ่นเคืองใจยากอบและยอห์นนะครับ เมื่อยากอบและยอห์นนะครับได้เข้าไปหาพระเยซูเป็นการส่วนตัวและพูดถึงตำแหน่ง พวกสาวก10คนที่เหลือก็ได้ยินนะครับและพวกเขาก็มีท่าทีที่เกิดความอิจฉา นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของพวกเขาเช่นเดียวกับยากอบและยอห์นนะครับ ให้เราดูด้วยกันในข้อที่41นะครับบอกว่าเมื่อสาวก10คนได้ยินเรื่องนี้ก็เกิดความขุ่นเคืองใจ ยากอบและยอห์น เมื่อสาวก10คนที่เหลือนะครับได้ยินยากอบและยอนพูดกับพระเยซูส่วนตัวเพื่อที่จะขอตำแหน่งอันมีเกียรติ พวกเขาก็ขุ่นเคืองใจกับยากอบและยอน ซึ่งเราได้เห็นชัดเจนเลยว่าปฏิกิริยาความอิจฉานี้แสดงให้เห็นถึงพวกเขานะครับก็ทะเยอทะยานที่อยากจะได้ตำแหน่งอันมีเกียรติเหล่านั้นด้วย ซึ่งไม่ได้ต่างอะไรกับยากอบและยอนนะครับ ซึ่งเป็นท่าทีของมนุษย์เราเองที่เห็นผู้อื่นอยากจะมีดี เราเองก็อยากจะมีใจเช่นนั้น เราเองก็มีใจเหล่านั้นที่เกิดความอิจฉานั่นเองนะครับอยากจะให้เรานะครับที่จะกลับมาตระหนักถึงสิ่งที่ เกิดขึ้นในภายในของเรานะครับและให้สิ่งเหล่านั้นออกไปได้โดยการที่เราเองต้องถ่อมตัวลง ข้อที่42ถึงข้อที่14นะครับพระเยซูได้เปรียบเทียบ ผู้ยิ่งใหญ่ในโลกในกับอาณาจักรของพระเจ้าพวกเขาฟัง เพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งของพวกสาวกใน12คนนี้นะครับเน้นความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ให้พวกเขาตระหนักอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ตรงกันข้าม กับสาวกสองอาณาจักรไม่ได้อยู่ในการปกครอง แต่อยู่ที่อาณาจักรหนึ่ง ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นนาย และอีกอาณาจักรหนึ่งผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้รับใช้ ผู้ครอบครองนี้นะครับเป็นคนต่างชาติปกครองโดยเจ้านาย ซึ่งก็กดขี่ประชาชนและใช้สิทธิอำนาจในการบังคับประชาชนแต่ผู้ที่ติดตามในพระเยซูนะครับมีพระเจ้าเป็นผู้ที่ครอบครองจะไม่เป็นเช่นนั้น ใครก็ตามที่ปรารถนาจะเป็นใหญ่ในท่ามกลางพวกท่านนะครับ ก็ให้พวกเขาเป็นผู้ปฏิบัติ หรือว่าแปลตรงตัวเป็นภาษาเดิมว่าคนใช้ในบ้าน คือ ผู้ที่สมัครใจที่จะรับใช้คนอื่น ใครก็ตามที่ปรารถนาจะเป็นเอก ท่ามกลางในพวกท่านนะครับพระเยซูได้บอกว่าคนนั้นเป็นทาสที่สมัครใจ คนที่สละสิทธิของตัวเองเพื่อจะรับใช้คนอื่นได้ทุกคน พวกสาวกจะต้อง รับใช้คนทุกคนอย่างสมัครใจและเสียสละไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่เพื่อผลประโยชน์ของคนอื่น การรับใช้ การที่เราเองอยากจะมีใจที่อยากจะเป็นผู้นำนะครับอยากจะให้เรานะครับที่จะกลับมา ดูท่าทีความเป็นผู้นำที่พระเยซูกำลังพูดถึง ต้องมี ใจที่ปฏิบัติผู้อื่นครับ ต้องมีใจที่อยากจะรับใช้คนอื่น รับใช้เพื่อคนอื่นไม่ใช่เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง เท่านั้น ในข้อที่ 45 บอกว่าเพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่มาเพื่อจะปฏิบัติคนอื่นและให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก พระเยซูเองนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลิศในการเป็นผู้นำ ผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง บุตรมนุษย์สมัครใจที่จะปกปิดพระสิริของพระองค์และเสด็จ ลงมาในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้า ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติคนอื่นครับ แต่มาเพื่อจะปฏิบัติคนอื่น จุดที่สำคัญในการรับใช้ของพระเยซูคือ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซู ซึ่งเป็นค่าไถ่อันให้แก่คนจำนวนมาก อย่างสมัครใจและเสียสละ รับแทนคนอื่น เชื่อฟังต่อพระเจ้า พี่น้องครับมีโบสถ์เล็กๆแห่งหนึ่งนอกเมืองเบธเลเฮม ที่นั่นมีเครื่องหมายระบุสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งคาดการว่า เป็นสถานที่ที่พระเยซูทรงบังเกิดครับโดยตำแหน่งที่พระเยซูเกิดนั้นอยู่ในถ้ำเล็กๆหลังโต๊ะบูชาและ ข้อสังเกตก็คือ คุณจะต้องก้มตัวเท่านั้น เพราะประตูทางเข้านะครับอยู่ต่ำมากจนคุณไม่สามารถเดินเข้าโดยไม่ก้มตัว ข้อสังเกตเป็นจริงเช่นนั้นครับพี่น้อง สำหรับการเข้าหาพระเยซูก็เช่นนั้นครับคุณสามารถยืนมองดูโลกทั้งใบได้ แต่การเข้าหาพระเยซูนะครับ คุณจะจำเป็นที่จะต้องก้มตัวลงนะครับซึ่งเป็นท่าทีของคนที่ถ่อมตัว ถ่อมใจใจถ่อม ต่อพระเจ้า อยากจะหนุนใจนะครับพี่น้อง เมื่อยากอบและยอนนะครับบอกว่าเขาสามารถดื่มถ้วยนั้นได้เขาสามารถรับบัพติศมานั้นได้ แต่เขาลืมไปว่าเขาไม่สามารถไถ่คนเป็นอันมากได้ พระเยซูกำลังเล็งให้ถึงความหมายเช่นนี้ครับ เมื่อเราประกาศนะครับเราสามารถนำผู้เชื่อรับเชื่อได้ แต่อยากจะให้เรานะครับที่ตระหนักถึงท่าทีในเหตุการณ์นั้นว่าเราไม่สามารถให้ความรอดกับพวกคนอื่นได้ แต่ความรอดนั้นต้องมาโดยพระเจ้านะครับอยากจะให้เราเข้าใจได้ถูกต้องนะครับว่าเมื่อเราเองประกาศเมื่อเราเองเผชิญกับความตายก็ตาม เราสามารถมีสันติสุขได้โดยการที่เราเองสามารถเข้าใจอย่างถูกต้องเช่นนี้ครับขอพระเจ้าอวยพระพรในการดำเนินชีวิตของพี่น้องนะครับที่เราเองมีสันติสุขอยู่ในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเรา ขอให้พระเจ้าอวยพรครับ